สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์แนะนำ Abyss ใหม่ใน patch สามจุดเจ็ด กันเนาะ ซึ่งณปัจจุบันฮะ Abyss ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ buff Abyss ชั้นที่ สิบเอ็ด แล้วก็ monster ในชั้นที่ สิบสอง ด้วยฮะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นประจำ patch สามจุดเจ็ด ฮะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยในคลิปนี้ฮะ ผมจะมาทำการไกด์เทคนิคในการเล่นเทคนิคในการเก็บดาวในแต่ละห้องในแต่ละชั้นกันเลยฮะ แล้วก็จะมีการไกด์เรื่องการจัดทีม การเลือกตัวละครมาใช้ด้วย เพื่อนๆจะได้เก็บดาวกันครบเนาะแบบง่ายๆ easy easy ฮะ แล้วก็ในคลิปนี้ฮะผมใช้แค่ตัวละคร สี่ ดาวล้วน แล้วก็อาวุธ สี่ ดาวด้วยฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงผมพาไปดูกันที่คลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับอย่างแรกเลยนะฮะที่ผมจะพามาดูเนี่ยเรามาดูกันที่ทางด้านของ buff ฮะพรแห่งจันทราในสัปดาห์นี้กันก่อนฮะสำหรับ buff เนี่ยเมื่อเราทำการโจมตีปกติฮะถูกศัตรูมันจะมีการแปะ mark หรือว่าติด mark ฮะที่ตัวศัตรูไว้ฮะโดยหลังจากนี้สามวิฮะมันจะทำการหายไปและก็สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูฮะซึ่งตรงนี้ฮะมันสามารถติด stack ได้ฮะถึงเก้าขั้นด้วยกันโดยการตีปกติเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ฮะเรียกได้ว่าเป็น buff ที่ช่วยเราเนี่ยสามารถเสริม damage หรือว่าแถม damage กับ monster ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับชั้นแรกที่ผมจะพามาดูฮะเรามาดูกันที่ชั้นที่ สิบเอ็ด กันก่อนเนาะชั้น สิบเอ็ด ฮะจะมี buff พิเศษเลยการโจมตีปกติของตัวละครทั้งหมดในทีมจะเพิ่มขึ้นฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยฮะซึ่งตรงนี้คือได้หมดเลยทุกตัวละครเนาะส่วน monster ฮะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วฮะก็คือรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมไปเล่นจริงแล้วก็มีการไกด์อีกทีเนาะคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ก่อนฮะในห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สองฮะห้องแรกเนี่ยจะเป็นการป้อมเนาะห้องที่สองก็ฆ่ามอนให้ทันเวลาฮะห้องที่สามก็ยังคงเป็นฆ่ามอนให้ทันเวลาเดี๋ยวแต่ละห้องเนี่ยจะเจอมอนอะไรบ้างจะมีเทคนิคอะไรเดี๋ยวไปดูกันที่ในห้องหนึ่งกันเลยดีกว่านะฮะ ก็สำหรับในส่วนห้องแรกครึ่งบนนะฮะผมจะใช้ทีมพนักของทีมซูโครสเนชั่นนั่นเองฮะก็เป็นทางด้านของตัวละครสี่ดาวสี่คนนี้เลยฮะเมื่อเปิดมาถึงเนี่ยโหมดการป้อมเนี่ยเพื่อนๆฮะไม่ต้องรีบฮะพยายามฆ่า monster ค่อยๆฆ่าฮะพยายามอย่าให้ monster เนี่ยตีป้อมเราเนาะเราต้องรักษาเลือดป้อมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดเวลาเมื่อเพื่อนเนี่ยทำการเคลียร์เจ้าสเปกเตอร์เคลียร์เจ้าฮีโรชูเสร็จเรียบร้อยฮะใน wave สุดท้ายมันจะมีเฮลิชูตัวใหญ่ฮะเป็นธาตุน้ำแข็งแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนฮะเดินออกมาจากป้อมห่างๆเลยฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อมันทุบใส่เราเนี่ยมันจะสร้าง เอ โอ อี แล้วก็โดนป้อมเลือดป้อมเนี่ยจะลดแรงมากๆฮะเพื่อนๆก็ยืนห่างๆป้อมเนาะมันจะตามตัวเราฮะหลังจากนั้นก็ทำการเก็บมันแล้วก็ไปเก็บเจ้าสเปกเตอร์อีก สองสาม ตัวฮะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วในห้องแรกนั่นเองนะฮะและก็สำหรับในส่วนทีมข้างล่างครับผมใช้เป็นร่างของทีมเฮเซอร์เฮโซฮะเป็นเฮโซเป็นฟิตแล้วก็เปยโตแล้วก็เป็นเหยาเหยานั่นเองฮะตรงนี้เมื่อเปิดมาถึงฮะให้เพื่อนเนี่ยทำการรีบฆ่าเจ้าฮีโรชูก่อนเนาะซึ่งตรงนี้เพื่อนเนี่ยเลือกตัวไหนก่อนก็ได้ฮะจะซ้ายก่อนก็ได้จะขวาก่อนก็ได้ฮะพอเห็นอีกตัวเนี่ยมันเดินเข้ามาใกล้ป้อมมากๆฮะพยายามจะตีป้อมแล้วก็พยายามฆ่ามันหรือว่าพยายามซีซีมันฮะไม่ให้มันตีป้อมเราลดเนาะเมื่อเพื่อนเนี่ยทำการฆ่าเจ้าสองตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะมีเจ้ากลุ่มเอราไมต์ที่เป็นตัวถือดาบสองตัวฮะสองตัวเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาป้อมแล้วก็พยายามตีป้อมเนาะแนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยยืนอยู่ที่ป้อมฮะแล้วก็แพ็คมอนมันพยายามฆ่ามาให้ได้เร็วที่สุดฮะส่วนเจ๊ด้านหลังเนี่ยมันจะเสกลูกนกออกมาฮะเราก็พยายามลากถอยหลังออกมาหน่อยหนึ่งฮะมันก็จะรวมกันแล้วสี่ตัวหลังจากนั้นก็พยายามฆ่ามาให้ได้เร็วที่สุดฮะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเลี้ยงเลือดมาดีพอในห้องแรกฮะผมเชื่อว่าห้องนี้ผ่านได้สบายๆและก็จะเก็บแอนตรงเก็บ ulti อะไรก็แล้วแต่ฮะห้องนี้ไม่จำกัดเวลาอยู่แล้วนั่นเองเนาะแล้วก็สลับต่อมาฮะห้อง สิบเอ็ด สอง ครึ่งบนฮะตรงนี้ง่ายมากครับเปิดมาถึงเนี่ยจะเจอเจ้าอาบิดเลกเตอร์ฮะเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นฮะตรงนี้คือง่ายๆฮะเพื่อนๆก็พยายามรีบฆ่ามันให้ได้เร็วที่สุดฮะก็ระวังเรื่องของ skill ด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยโดน skill ของมันฮะมันจะมีการกินพลังงานหรือว่ากิน ulti ไปด้วยฮะก็ต้องระวังกันนิดนึงซึ่งธาตุที่ปลดโล่ได้ไวฮะก็จะเป็นจำพวกธาตุไฟธาตุน้ำแข็งอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะปลดโล่ได้ค่อนข้างไวฮะแต่ว่าตรงนี้มีเวลาปลดโล่ให้เราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมาฮะที่ครึ่งล่างฮะเมื่อเปิดกุญแจมาถึงเนี่ยมันจะมีเจ้าเห็ดสี่มุมเนาะให้สังเกตฮะหาเห็ดตัวสีเขียวให้เจอวิ่งมาซีซีฮะเจ้าเห็ดเขียวก่อนเลยเพราะว่าเห็ดเขียวเนี่ยมันจะชอบบินสูงเนาะเราจะตีมันไม่ถึงฮะหลังจากนั้นเพื่อนก็เก็บอีก สามสี่ ตัวที่เหลือให้ครบฮะแล้วมันก็จะเกิดเป็นสองฝั่งเนาะข้างบนเนี่ยจะเป็นหน้าของเจ๊แมงป่องฮะส่วนข้างล่างก็จะเป็นเจ๊ธนูที่เรียกนกออกมาฮะแนะนำว่าให้อยู่กับเจ๊ธนูฮะเพราะอะไรเพราะตัวละครธนูเนี่ยมันไม่มีท่าวิ่งเข้าหาเราแต่ว่าเจ้าเจ๊ไฟเนี่ยมันจะมีท่าดึงฮะที่วาร์ปมาหาเราถ้ามันได้พร้อมกันสองตัวละครเลยเนาะซึ่งตรงนี้ฮะเพื่อนไม่ต้องรีบเวลามีให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะสบายๆอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมาในห้องสุดท้ายฮะห้องที่สามเนี่ยเปิดไปเลยฮะเราจะเจอกับเจ้าลูนเด็กที่บินอยู่ฮะแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงฮะเราสามารถตีหางหรือว่าตีเท้ามันถึงอยู่แล้วฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะพยายามฆ่ามาให้ได้เร็วที่สุดฮะเท่าที่จะเร็วได้เลยเมื่อฆ่ามาเสร็จแล้วฮะมันก็จะเกิดเป็นร่างของเจ๊กระจกฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะมันเป็น monster ที่เป็นมอนเดี่ยวเนาะเรียกมาหนึ่งตัวเมื่อฆ่าเสร็จฮะอีกตัวหนึ่งก็เกิดฮะเพื่อนๆก็ฆ่ามาให้ได้เร็วที่สุดฮะเท่านี้ก็จบแล้วนั่นเองนะฮะฮะเมื่อเปิดมาถึงเนี่ยเราจะเจอกับเจ้าอาบิดเมดฮะสามสีเลยสามตัวฮะแนะนำว่าให้วิ่งเลยมามาที่หลังห้องฮะมันจะ warp มาหาเราแล้วมันจะอยู่ติดกันแบบใกล้มากๆฮะซื้อสามตัวเลยเราสามารถใช้เปยโตในการเคาน์เตอร์ใช้ตัวลมฮะในการกระจายธาตุให้โล่มันเนี่ยโดนกันเองได้ฮะโล่มันจะแตกค่อนข้างไวมากฮะหลังจากนั้นก็พยายามฆ่ามาให้ได้เร็วที่สุดฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วมันจะเกิดเป็นเจ้าอาบิดเฮเราสองตัวฮะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปหามันนะยืนอยู่ที่เดิมได้ฮะเจ้าเฮเราเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาเราพยายามสู้ให้ใกล้กำแพงมากที่สุดฮะเพราะว่าเจ้าเฮเราเนี่ยมันจะมีท่า spin หรือคือท่าปั่นนะปั่นไปปั่นมาเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญก็พยายามอยู่ใกล้กำแพงเข้าไว้ฮะมันจะปั่นติดกำแพงแล้วเราจะสามารถแพ็คบอลได้ค่อนข้างง่ายฮะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเสกไปด้านของโล่ธาตุน้ำเนาะใครอยากปลดโล่ไวๆฮะใส่ตัวละครธาตุไม้เลยตรงนี้จะปลดโล่ได้ไวมากตัวละครน้ำแข็งก็ปลดโล่ไวเช่นเดียวกันหรือว่าตัวละครธาตุไฟฟ้าแบบผมเนี่ยก็สามารถปลดโล่ได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะและก็สลับต่อมานะฮะเรามาดูกันที่ชั้นที่สิบสองกันบ้างดีกว่าฮะชั้นนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยเป็นชั้นที่ยากมากๆฮะก็ชั้นนี้ฮะไม่ได้มี buff อะไรเป็นพิเศษเนาะ monster ที่เราเจอฮะห้องแรกเราเจอตรงนี้เยอะมากฮะมีถึงสี่ wave เลยชั้นล่างฮะก็เจอพวก Abyss Herald Abyss Mage ฮะปลดโล่กันแบบหนักๆเลยฮะแล้วก็ในห้องที่สองฮะเจอเป็นบอสเนาะบอสไก่แล้วก็บอสขังคาวนะฮะแล้วก็ห้องสุดท้ายห้องที่สามเจอเป็นเจ้าสวนสัตว์อีกแล้วฮะพี่เคกับพี่เสือฮะแล้วก็เป็นบอสอาบิดตัวใหม่นั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ฮะเหมือนเดิมเลยเราจะมีการไกด์ฮะหรือว่ามีเทคนิคอะไรบ้างในการผ่านฮะเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะในส่วนห้อง สิบสอง ครึ่งแรกฮะทีมโบเนี่ยผมใช้ไปหน้าของทีมซูโคสเทเซอร์ฮะก็เป็นตามภาพเลยสี่คนนี้ฮะเมื่อเปิดมาถึงนะฮะให้เพื่อนเนี่ยวิ่งถอยหลังออกมาก่อนฮะเจ้าดอกไม้สามตัวมันจะมุดมาแล้วก็โผล่ตรงหน้าเราสามตัวเลยฮะตรงนี้คือเราจะแพ็คมอนได้ง่ายมากฮะเมื่อฆ่าชุดแรกเสร็จฮะอีกชุดหนึ่งยังคงเป็นเจ้าดอกไม้สามอันอยู่ฮะแล้วก็อยู่ที่เดิมเลยถอยหลังนิดนึงฮะมันก็จะมุดมาหาแล้วสามตัวฮะหลังจากนั้นก็เราพยายามฮะสู้หลังกำแพงเข้าไว้ฮะให้ monster เนี่ยกระเด็นไปแล้วก็ติดกำแพงตามภาพตรงนี้เนาะจะสู้ค่อนข้างง่ายฮะ monster ก็จะกระเด็นไม่ค่อยไกลฮะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วฮะให้วิ่งมาหาเจ้าโดริโทสตัวด้านซ้ายฮะย้ำอีกครั้งเลยตัวด้านซ้ายฮะหาว่าไปด้านขวา ฝั่งตรงข้ามของผมไปได้ไหมมันไปได้ฮะแต่ว่าอีกตัวเนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งมารวมนะถ้าเกิดว่าใครอยากแพ็คมอนง่ายๆแบบนี้ฮะให้วิ่งไปทางด้านซ้ายตัวด้านไกลฮะมันจะวิ่งมารวมตรงกลางสามตัวกันแบบนี้ฮะแล้วเพื่อนเนี่ยก็สามารถรวบได้เลยฮะสบายๆชิวๆฮะเมื่อฆ่า wave นี้เสร็จแล้วฮะอีก wave หนึ่งทำเหมือนกันเลยฮะวิ่งไปทางด้านซ้ายมือตัวด้านไกลเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาส่วนใครที่มีตัวรวบฮะอย่างเวนติ Kazuha อันนี้ไม่ต้องซีเรียสฮะมันสามารถรวบได้สบายๆอยู่แล้วเองเนาะห้องแรกก็ไม่มีอะไรฮะแพ็คมอนให้ได้ฆ่ามอนพร้อมกันให้ได้ฆ่ามอนให้ไวเท่านี้ก็จบแล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปฮะในห้องครึ่งล่างเนี่ยผมใช้เป็นทีมเนชั่นเฮโซฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะใส่โรซาเลียเข้ามาแค่ห้องแรกห้องเดียวนะเพื่อทำการปลดโล่เจ้าอาบิธาตุน้ำฮะให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยฮะซึ่งตรงนี้ก็เมื่อเปิดมาถึงแล้วฮะให้วิ่งมาที่หลังห้องเหมือนเดิมเลยเจ้าอาบิดเมดฮะสองตัวมันจะว้ามาหาเราฮะแล้วก็ทำการฆ่ามันให้เรียบร้อยฮะเมื่อจบ wave แรกเรียบร้อยแล้วฮะ wave ที่สองเนี่ยมันจะมาเป็นเจ้าอาบิดน้ำแข็งสองตัวอาบิดเทอเราธาตุน้ำเนี่ยหนึ่งตัวฮะตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาฮะเราอยู่ที่เดิมวิ่งถอยหลังมาหน่อยฮะมันจะวิ่งเข้ามารวมอยู่ที่กำแพงฮะเราก็พยายามฮะโจมตีให้มันเนี่ยกระเด็นแล้วหลังมันเนี่ยชนกำแพงฮะ monster มันจะกระเด็นติดกำแพงติดกำแพงฮะทำให้มันจะแพ็คมอนได้ง่ายมากฮะหลังจากนั้นก็มีอะไรฮะพยายามใช้ตัวละครธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเนี่ยในการปลดโล่ไปฮะซึ่งธาตุน้ำแข็งแนะนำว่าใช้ตัวธาตุไฟอย่างเช่นเบนเน็ตเซียงหลิงก็จะปลดโล่ได้ค่อนข้างง่ายค่อนข้างไวฮะเพราะเป็น damage หมู่ด้วยส่วนใครที่อยากจะปลดโล่ตัวละครธาตุน้ำเร็วๆฮะให้ใช้ตัวละครธาตุไม้หรือว่าตัวละครธาตุน้ำแข็งเป็นโรซาเลียแบบผมเนี่ยใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือว่าใครเนี่ยมีตัวละครห้าดาวอย่างเช่นกันยูก็ใช้กันยูได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ต่อมาฮะในห้องที่สองครึ่งบนกันบ้างดีกว่าเนาะห้องบนฮะจะเป็นร่างของเจ้าบอสไก่เขียวฮะซึ่งบอสไก่เขียวเนี่ยเป็นบอสที่สู้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วฮะเราสามารถใช้ตัวละครธาตุอะไรก็ตามฮะแล้วแต่เลยขอแค่มี damage เพียงพอจบได้เร็วที่สุดฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้เป็นปาร์ตี้ธาตุไฟฟ้าแบบผมฮะมันจะสามารถ stun เจ้าบอสไก่เขียวได้โดยการเติมเกจไฟฟ้าให้เต็มฮะหลังจากนั้นก็มันจะนอน stun ให้เราเนี่ยค่อนข้างนานมากฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย damage น้อยหรือเวลาน้อยเนี่ยไม่ค่อยทันพอจะมีตัวละครที่ปั้นมาเป็นธาตุไฟฟ้าฮะจะสู้เจ้าไก่เขียวแบบง่ายมากๆเลยฮะและก็สำหรับต่อมาฮะในห้องครึ่งล่างก็จะเป็นทางด้านของบอสขังคาวจอมป่วนฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยฮะมันจะบินซ้ายบินขวาก็คือมันป่วนมากฮะก็ให้เพื่อนเนี่ยพยายามตีมันให้ได้เยอะที่สุดฮะเท่าที่จะเป็นไปได้เลยฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีตัวละครที่ยิงระยะไกลอย่างเช่นมีโยอิมิยะมีเย่หรานมีตัวละครนาฮิดะแบบนี้ฮะจะสู้ได้ค่อนข้างง่ายฮะก็เหมือนเดิมเลยพยายามฆ่าบอสให้ได้ไวที่สุดฮะเท่าที่จะไวได้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะเรามาดูกันที่ห้องที่สามห้องสุดท้ายกันแล้วฮะเมื่อเปิดมาถึงเนี่ยเราจะเจอกับคู่ปรับเก่าฮะเป็นพี่เคกับพี่เสือฮะตรงนี้คือค่อนข้างจะปวดหัวแล้วก็ปวดมากฮะมันจะเล่นแบบเดิมเลยทำการไถเราบ้างโจมตีใส่เราบ้างลุมเราบ้างงัดเราบ้างฮะก็คือมีครบทุกสูตรฮะตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษฮะเพื่อนๆพยายามตีมันให้ได้พร้อมๆกันมันจะค่อนข้างเร็วที่สุดฮะเพราะว่ามันอึดมากๆเนาะพยายามลากมันมาฮะสองตัวละครแล้วก็ตีมันให้ได้พร้อมๆกันนั่นเองฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญมากฮะพยายามดูจุดอ่อนฮะถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนกำลังจะใช้ท่าใหญ่ฮะให้เพื่อนเนี่ยจ้องมาเลยฮะต้องทำลายจุดอ่อนให้ได้ฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีการลดต้านทานแล้วก็มอนเนี่ยจะโดน damage ที่ค่อนข้างเยอะมากฮะเห็นจุดอ่อนฮะรีบตีให้ไวใช้ท่าตรงเนี่ยตีทีเดียวคือแตกเลยถ้าเกิดว่าใช้ท่าไม่ตรงเนี่ยต้องตีหลายทีหน่อยเนาะแต่ว่าสามารถตีได้เช่นเดียวกันฮะเมื่อจบ wave แรกเสร็จนะฮะ wave ที่สองฮะมันก็จะมีพี่เคอีกหนึ่งตัวฮะพี่เสืออีกหนึ่งตัวเหมือนกันฮะเพียงแต่ว่ามันแค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆก็เล่นเหมือนเดิมเลยฮะเพื่อนๆก็พยายามแพ็คมอนให้ได้ตี monster ให้ได้พร้อมๆกันจะค่อนข้างไวที่สุดฮะพยายามทำเวลาห้องแรกให้ได้เยอะที่สุดฮะเท่าที่จะเยอะได้ฮะแนะนำว่าควรจะทำได้สักประมาณไม่ควรเกินสองนาทีฮะเหลือเวลาไว้ครึ่งล่างเนี่ยสักนาทีหนึ่งหรือไม่ก็สักนาทีสิบนาทียี่สิบฮะจะค่อนข้าง safe เลยว่าห้องล่างเนี่ยเราจะเล่นทันแน่นอนเนาะ และก็สำหรับในห้องสามครึ่งล่างฮะเปิดมาถึงเนี่ยจะเป็นทางด้านของเจ้าบอสตัวใหม่เนาะที่เป็นบอส Abyss ฮะโล่สามธาตุซึ่งตรงนี้เนี่ยจากที่ผมดูฮะมันน่าจะล็อกโล่ล็อก buff ทุกวันฮะคิดว่ามันไม่น่าเปลี่ยนลำดับ buff ฮะตรงนี้เนี่ยให้ท่องมาเลยฮะโล่แรกที่มันจะเกิดมาฮะจะเป็นโล่น้ำแข็งฮะโล่ที่สองจะเป็นโล่น้ำฮะแล้วก็โล่สุดท้ายจะเป็นโล่ไฟฮะถ้าว่าเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวละครปลดโล่ฮะเพราะว่าโล่ตรงนี้เนี่ยมันปลดได้ค่อนข้างช้าฮะถ้าเกิดว่าเป็นท่าที่ไม่ตรงเนาะถ้าเกิดว่าท่าตรงเนี่ยมันจะปลดได้ค่อนข้างไวเราจะมีจังหวะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะฮะซึ่งตี้ที่ผมแนะนำปลดโล่ได้ดีสุดฮะคือตี้ระเหยฮะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยสามารถปลดโล่ธาตุน้ำได้ธาตุน้ำแข็งได้แล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยสามารถปลดโล่ธาตุไฟได้ฮะจะค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยก็เน้นเป็นตี้เนชั่นหรือว่าตี้ระเหยเนี่ยจะค่อนข้างครบเครื่องมากหรือว่าใครเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นธาตุไม้มาฮะอย่างเช่นเป็นนาฮิดะเนชั่นตรงนี้ยิ่งไวมากๆฮะตรงนี้ก็คือไม่เป็นไรฮะพยายามปลดโล่ไปเรื่อยๆฮะพอมันปลดโล่เสร็จฮะมันก็จะนอนเราแค่ตีให้ทันเวลาฮะเท่านี้ก็จบเรียบร้อยแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรแล้วนั่นเองนะฮะ โอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับการไกด์แนะนำ Abyss สามจุดเจ็ด ในคลิปนี้ฮะเราจะมาสรุปช่วงท้ายกันสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะแบบสั้นๆนะฮะสรุปเลยชั้นที่ สิบเอ็ด เนี่ยผมมองว่าเป็นชั้นที่ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วฮะเพื่อนๆเนี่ยเล่นตามเงื่อนไขเล่นตามตัวละครไปปั้นตัวไหนมาเล่นตัวนั้นฮะมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครอะไรเป็นพิเศษเลยเพียงแต่ว่าต้องใช้ตัวละครในการปลดโล่เจ้าเลกเตอร์ฮะซึ่งโล่เนี่ยมันปลดได้ค่อนข้างง่ายและก็หลากหลายธาตุอยู่แล้วนั่นเองฮะซึ่งห้องอื่นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษฮะเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครอะไรก็ได้ผ่านได้ชิวๆอยู่แล้วส่วนห้อง สิบสอง เนี่ยผมบอกเลยว่าห้องที่ยากที่สุดฮะผมให้เป็นห้องหนึ่งฮะเพราะว่าจำนวน wave มันค่อนข้างเยอะเข้านะผมเลยฮะห้องบนใครมีตัวรวบจะง่ายฮะส่วนใครที่มีตัวรวบฮะพยายามเดินตามลายที่ผมบอกไปในคลิปฮะมันจะช่วยรวบให้ค่อนข้างเยอะแล้วฮะก็สามารถเก็บแยกได้อย่างเช่นไปเก็บห้องสองก่อนห้องสามก่อนฮะห้องหนึ่งเนี่ยคอยมาเก็บทีหลังฮะเพื่อนก็ใส่ตัวละครไปเลยฮะใส่ไฟสองตัวเบนเนเซียงหลีกฮะจะดีมากปลดโล่ได้ไวมากฮะในส่วนของห้องต่อไปฮะเป็นห้องที่สองเนี่ยอันนี้คือง่ายอยู่แล้วฮะเป็นพวกบอสแล้วก็ห้องที่สามเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ยากอะไรมากครับมีแต่ว่าห้องล่างเนี่ยต้องปลดโล่ให้ทันใช้ทีมละเหยฮะจะปลดโล่ได้ครบครบจบเลยฮะจะเป็นทางด้านของนาฮิดะเนชั่นไรเดเนชั่นหรือว่าเนชั่นแบบอื่นก็ได้ฮะขอแค่มีตัวละครธาตุไฟในการปลดโล่มีตัวละครธาตุน้ำฮะแค่นี้ก็สามารถสู้ได้สบายๆแล้วเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยฮะใครที่ชอบหรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันแต่ก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็ดึงกระปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย